เมื่อประชาชนนั้นโดนหักหลัง ความจริงก็ยังถูกปิดบังไว้ เข้ามาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่สิ่งที่ได้คือกระสุนปืน
เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ถูกบีบแค่ไหนหัวใจยังแกร่งเสื้อแดงคือประชาธิปไตย เจ็บจำไม่ทนให้ทนเราไม่ทนเพราะคนครับไม่ใช่ควายไม่ต้องคิดแทนเรา เราคิดเองได้อย่าสนตะพายความคิดกัน เสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดงเราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันรัชนีศรีพลรับหน้าที่ในการมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะ สนใจสงสัยใช่ไหมคะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะคะวันนี้ค่ะท่านผู้ชมต้องจำได้นะคะที่เกิดกระแสของในอดีตที่ผ่านมาปี 52 และ 53 เกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากมายเลย ลงมาเรียกร้องที่บนท้องถนนเยอะแยะมากมายเลยเพื่อเพียงแค่เรียกร้องประชาธิปไตย ทวงคืนความยุติธรรมต่างๆนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะปี 52 53 เกิดการสูญเสียของพี่น้องประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบมากมายเลยวันนี้ค่ะท่านผู้ชมเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งค่ะที่เขา เรียกตัวเองว่ากลุ่มแดงกทม 50 เขตซึ่งกลุ่มนี้น่าสนใจมากค่ะเราจะมาพูดคุยกับประธานกลุ่มกันนะคะอยู่กับท่านแล้วนะคะท่านคือคุณทรงรักนิตยา ชิดนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พูดคุยเพราะว่ารัชนีก็บอกท่านผู้ชมเลยว่าไม่เคยคุยกับท่านมาก่อนเลยแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของการติดตามกิจกรรมของกลุ่มท่านมาโดยตลอดนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องราวต่างๆมีที่มาอย่างไรของกลุ่มของท่านนะคะซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นความทรงจำประวัติศาสตร์ที่เราลืมไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ขออนุญาตค่ะที่จะให้ คุณทรงรักนะคะได้พูดถึงจุดเริ่มเลย
ครับ
ของกลุ่ม แดงกทม 50 เขตว่ามีที่มาอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากครับก็คืออย่างนี้นะครับในส่วนของแดงกทม50เขตนะครับที่เราเริ่มต้นมาจากไหนนะครับเริ่มแรกจริงๆแล้วนะครับเราก็คือประชาชนนะครับผู้รักประชาธิปไตยนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนที่จะเริ่มตอนนั้นก็คือมันเกิดรัฐประหาร
อืม
ขึ้นมานะครับประชาชนหลายๆคนก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ท้องสนามหลวงไม่ว่าอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เรามีการรวมตัวกันขึ้นมาทางพวกเราก็ได้เข้าไปรวมตัวกัน ก็ไปฟังการปราศัยแนวทางต่างๆเราก็มองเห็นว่าทุกๆคนที่มาเราเป็นผู้ที่รักประชาธิปไตยแล้วก็มีแนวทางที่โอเคใช้ได้เลยว่าโอเคเราจะมาต่อสู้ด้วยแนวทางเดียวกันนั่นคือเป็นที่เราเริ่มเข้ามาแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ไม่นานนะครับที่ผมจำได้ว่าที่คุณรัชนีถามว่า
อืม
พวกเรารวมตัวกันยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มแรกจริงๆเลยนะครับตอนนั้นก็มีการรวมตัวกันอยู่ที่เมืองทอง
อืมอืม
นะครับ เราไปรวมตัวกันณตอนนั้นนะครับก็ ทุกคนไปที่เมืองทองพอเราไปที่เมืองทองตอนนั้นก็เรา เข้าไปรวมตัวกันก็มี คนกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เสนอตัวเป็นผู้นำ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆพวกเราก็ต้องการ คนที่จะมาเป็นผู้นำเราเพราะว่าเราต้องการ
ใช่ ค่ะ
คนที่จะต้องมาเป็นจุดศูนย์กลางพวกเรา
ค่ะ
ซึ่งก็หลายๆคนที่เสนอตัวเข้ามาก็ หลายๆคนบอกว่าเราต้องการมาเป็นผู้นำเราไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรเราผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง
อืม
นะครับตอนนั้นเราก็ได้เริ่มเข้ามารวมตัวกันแล้วก็เริ่ม
อืม เออ
มีกลุ่ม รวมตัวกันมาเป็นนปช
อืม
พอเป็นนปชตอนนี้แหละครับเราก็เริ่มมี สัญลักษณ์ของพวกเราก็คือเสื้อสีแดง
อ่า เสื้อสีแดง
ณตอนนั้นเสื้อสีแดงเราก็ยังไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรนปชหรืออะไรแล้วก็ใครมีเสื้อสีแดงก็ใส่กันไป
ก็ใส่กันมาอืม
ใช่ครับแล้วก็ทางพวกผมแต่ละคนก็ไปร่วมกับเขา
อื
แล้วก็ในส่วนของนปช
ม
ก็ได้ในส่วนของกทม
ค่ะ
เขาก็แบ่งเป็น50เขต
50เขตกทม
ครับตามเขตของกทม
อืม อืม
แล้วก็ มีการอบรมนปชรุ่นหนึ่งเพราะฉะนั้นพออบรมนปชกันเราก็มีการเลือกตั้ง
อืม อืม
เราก็จะเลือกตั้งผู้นำของแต่ละเขต
อื
นะครับเราก็จะมีการเลือกตั้งของผู้นำแต่ละเขตว่า
ม ค่ะ
แต่ละเขตใครเป็นผู้นำบ้างใครเป็นรองใครเป็นประธานใครเป็นคณะทำงานเพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์รวมในการที่จะต้องคุยกันเมื่อ
อืม อืม อ่า คุยประสานงานร่วมกันอืม
ประสานงานจากส่วนกลางไปแล้วก็จะได้ไปทำงานในแนวทางเดียวกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งจริงๆตอนนั้นนะมันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์มากเพราะว่ามันเกิดจากประชาชนที่มาจริงๆทางผมมาก็คือ
อืม อืมใช่ค่ะ
แต่ละคนก็มีอาชีพที่แตกต่างกันแต่ทุกคนก็เสียสละเวลาที่ตัวเองมีเวลา
ค่ะ อา ค่ะ
มาแล้วก็มาร่วม
ค่ะก็คือต้องบอกตอนนั้นเลยว่ากระแสของความต้องพูดเลยว่าดุเดือดจริงๆการที่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ว่าอยากจะมาเรียกร้องก็คือมากันทั่วทุกสารทิศมาด้วยใจจริงๆใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ครับก็คือจริงๆแล้ว เราก็จะเห็นว่า พอเกิดการขยับเขยื้อนนะครับ
อืมอืม
มันไม่ใช่เกิดเฉพาะในส่วนของกทมอย่างเดียว
ค่ะ
มันเกิดกระจายไปทั่ว
อา
ทุก
ค่ะค่ะค่ะ
ภูมิภาคของประเทศนะครับแต่ว่าในส่วนของกทมเราก็บอกว่าจริงๆแล้วจุดยุทธศาสตร์มันอยู่ที่กทม
อืม ใช
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนหรืออะไรต่างๆเราก็เป็นเขาเรียกว่า
่ อืม <chuckles> ใช่
ตัวจักรสำคัญ
อา
ที่สามารถเข้าไปร่วม
ค่ะ
นะครับตอนนั้น
ก็คือเหมือนอะไรทุกอย่างก็คือต้องเริ่มที่กทมก่อนละยุทธศาสตร์อะไรต้องฟังส่วนกลางก็คือนปชเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะเกิดเป็น50เขตไอ้กรุงเทพ50เขตแดงกรุงเทพ50เขตละกทมนั่นแหละก็คือโครงสร้างเริ่มนิ่งเมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้ว ก็ต้องคุยให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าจริงๆอ่ะตอนแรกเราก็เป็นนปช
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกเราพื้นฐานมาจากประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีแนวความคิด
อืม อืม
ที่แตกต่างกันในด้านความคิดหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีมองว่าโอเคในส่วนของนปชที่เขานำเราไปนี่ถามว่าดีไหมก็ดีอันนี้เราก็ให้เป็นส่วนกลางใหญ่แต่ในขณะเดียวกันพวกเราก็มาได้มารวมกลุ่มกันขึ้นมานะครับตอนนั้นหลังจากที่เราเริ่มนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แบ่งเป็นแต่ละเขตมีแกนนำแต่ละเขตเราได้มีการพูดคุยกัน
อืมอืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มีแนวความคิดว่าเราน่าจะมาทำอะไรที่เป็นของประชาชน จากกลุ่มพวกเราจริงๆก็คือว่ามันก็เกิดเป็นสปช
ใช่ อา
ก็คือเป็นเรื่องของเสียงกลุ่มของเสียงประชาชนสปชนะครับ
อ๋อยังไงคะยังไง
ก็คือเกิดจากการรวมตัวกันมาเพื่อที่จะพูดทุกเรื่อง
อืม
จริงๆเราต้องการก็คือว่ามันเกิดกลายเป็นสภาประชาชน
สภาประชาชนอา
ใช่ครับสภาประชาชนก็คือหมายถึงว่าอะไรสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่พวกเราจะมาพูดคุยกันก่อน เกลากรองด้วยตัวเราก่อน
อืม
เช่นเราจะต้องมามองว่าคนที่มาเป็นผู้นำเราเขาจะต้องมีนะครับ
ค่ะ วิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์ character ยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืมอืม
ไอ้ตัวนี้เราก็จะมาคุยกันมาแลกเปลี่ยน มาถกเถียงกันก่อน
คร่าวๆได้ไหมคะสปช
นะครับ
คือการรวมตัวยังไงกัน
ก็คือจริงๆแล้วสปชพอเรามาคุยกันตอนนั้นมีคณะกรรมการของสปชนะครับ
อืม
สปชนี้ก็ไม่ต่างจากนปช
อืมอืม
ก็มีแนวร่วมทั่วประเทศนะครับซึ่งโตเร็วมากสิ่งที่ดีมากของสปชก็คือว่าหนึ่งนะครับเขาเอาเรื่องของเศรษฐกิจนำการเมือง
อืมอืมอืม อา
นะครับเอาเรื่องของปากท้อง
ค่ะ
เขาพูดเรื่องปากท้อง
ค่ะ
แล้วเน้นเรื่องปากท้องเข้าไปแต่ละที่แต่ละท้องที่มาแลกเปลี่ยนซึ่งจริงๆแล้ว
ค่ะ
มันไปสอดคล้อง
อืม
กับ งานของนโยบายของรัฐบาลที่โดนรัฐประหารไปณตอนนั้น
อืมค่ะ
นะครับ
ก็คือบอกตรงก็คือสมัยท่านทักษิณที่โดนรัฐประหารไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้ต้องถามข้ามช็อตแต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเพราะว่า คุณทรงรักมองว่านโยบายของสปชมาเชื่อมกับเราได้เพราะว่าเรามองว่าเศรษฐกิจนำการเมืองอันนี้สำคัญค่ะทีนี้ต้องกลับมาถามคุณทรงรักว่า การที่เดินแบบแดงกทม50เขตเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคยังไงบ้างที่ผ่านมาแล้วที่สำคัญไม่ถามไม่ได้เลยจากการสลายการชุมนุมปี52 53ได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ก็ ผลกระทบอย่างมากนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องด้านเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง
อืมอืม
นะครับในขณะที่พวกเราออกมาต่อสู้กันนะครับก็มีพี่น้องเรานะครับซึ่งเป็นผู้นำครอบครัว
ค่ะ อืม
ได้มาเสียชีวิตนะครับก็หลายคนด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่มาเสียชีวิตจากการที่เขามาเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่เขาเคยได้ต่างๆนะครับตอนสมัยรัฐบาลเก่านั่นนะครับ
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนไม่ว่าจะเป็นการรักษาไม่ว่าเป็นอะไรต่างๆเขามีความรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะพวกเราเริ่ม
อืมอืม อืม
ลืมตาอ้าปากได้ แต่พอประชาชนเริ่มจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
อืม อืม
เราก็โดนกลายเป็นว่า ฝันสิ่งที่เราต้องกำลังจะเป็นนะโดนทำลาย
สลายไปเลย
สลายไปโดยทุกครั้งเมื่อมีการรัฐประหารก็จะมาอ้าง ว่า
อืมอืม
รัฐบาล ชุดนั้น เป็นชุดที่ไม่ดี
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้ว
อ่า ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่คนมาทำเป็นคนคิด
ค่ะ
แต่ประชาชนไม่ได้คิดอย่างนั้น
ค่ะ
สิ่งที่เราคิดคือเราทำไมเราถึงต้อง มารักษาหวงแหน
อืม
จริงๆแล้ว เราต้องการอะไรก็คือเราต้องการรักษาผลประโยชน์ของประชาชน
อืมค่ะ งั้นถามเลยค่ะว่าจุดเริ่มจริงๆเลยอะที่พี่น้องออกมาเยอะๆอะ เพื่อคุณทักษิณเชื่อมั่นในตัวคุณทักษิณใช่ไหม
คือตั้งแต่ ผม โตมาเนาะ เราก็เห็นหลายรัฐบาล
อืมอืมอืม
นะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือการอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ส่วนมากก็มีแต่คนพูด
ค่ะ
นโยบายสวยหรูแต่พอตอนมันได้เป็นรัฐบาลแล้วบางครั้ง
อืมอืม
ประชาชนเขายังไม่รู้จักเลย แต่ว่า
อืม
ตอนที่เลือกตั้งตอนนั้นโอ้เห็นหน้าเราเนี่ยไหว้ตั้งแต่
อืม
กิโลนึง
<laughs>
แต่พอหลังจากที่ได้เป็นสสเป็นผู้นำแล้ว
ยังไง
เราจะเข้าไปหายังเข้าไปยากเลย
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ไปทำให้พวกเราแต่ท่านนายกทักษิณเนี่ยคือเหมือนกับที่ผม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมฝังใจแล้วผมก็เคยฟังผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเพื่อชีวิต
อ๋ออ๋อค่ะ
นะครับมันมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับของวงหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเอาไหมเอาไหม
ค่ะ อืม
นะครับมีโรงพยาบาลรักษาฟรีมีโรงเรียนเรียนฟรีมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นไอ้สิ่งที่เขาพูดกันอุดมการณ์นะแต่พอมายุครัฐบาลของนายกทักษิณไอ้สิ่งที่พูดมันเป็นจริงได้
อืม อืม อืมค่ะค่ะ ค่ะ อ
ไม่ว่าจะเป็นการรักษา30
ืม
บาทรักษาทุกโรคซึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อนการเข้าไปรักษาของเราเนี่ยประชาชนเข้าไปแบบคนไม่มีสิทธิ์ไม่มีเกียรติ
ค่ะ ไม่มีเกียรติ
ก็คือไปเหมือนกับเราไปเป็นผู้อนาถา
อืม
เป็นผู้ป่วยที่นั้นแต่ตอนนี้พอ30
อืมอืม
บาทนะคนที่ด่าเขาหรืออะไรเขานะคนรวยๆยังไปเข้าแถวกับเราเลยจะไป เอาใช้สิทธิ์
อืม
อันนี้คือผลประโยชน์แต่ว่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน
อืม
เราก็ยินดีเราก็บอกว่าโอเคอันนี้อะไรก็ตามที่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับประชาชนเราต้องการ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นเขาที่เขาบอกว่าประชาธิปไตย
ครับ
ทุกอย่างคือเท่าเทียมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือไม่ปฏิเสธหรอกว่าที่มาเนี่ยคือหนึ่งในความชัดเจนของเขาเราคือเชื่อมั่นในตัวคุณทักษิณมากใช่ไหมคะ
ถูกครับเพราะว่าท่านพูดท่านทำ เขาเรียกว่าอะไรเห็นแล้วก็แตะต้องได้
ค่ะก็คือเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ว่างั้นเถอะ
นะครับ กินได้ตอนนั้นเราต้องบอกว่าหลายๆอย่างเรา นอนหลับสบายกินอิ่ม
อืมค่ะ
เราไม่ได้พะวงเราต้องการพากันทำมาหาชีพ
ค่ะ
เราเรื่องบริหารก็ปล่อยเข้าไปตอนนั้นพวกเรา
อืม
ไม่ได้คิดที่ออกมา
อืม
เรียกร้องมาต่อสู้
ค่ะแค่พอเห็นจุดประกายโดนรัฐประหารความไม่ยุติธรรมก็เกิดขึ้นแล้วเราก็เลยมาด้วยประเด็นหลักก็คืออันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าคืออย่างนี้เพราะว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่ มองได้เห็นได้ชัดก็คือว่าไม่ใช่คนกลุ่มสองกลุ่มคนสองคนแต่นี่คนเป็นเรี
ค่ะอืม เยอะมากนะคะ
ยนแสนเรียนล้านขึ้นมารวมกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกมากตอนนั้นมันเป็น
อา
ประชาชนรวมตัวกันทุกกลุ่มเราเข้ามาเราเหมือนกับ
อา
พี่น้องกันเพราะพวกเรามีเป้าหมายเดียวกัน
ค่ะ อืมๆ
วัตถุประสงค์เดียวกัน
อืม
เรามารวมตัวกันนี้เรารักกันมากเลยเรามีอาหารเราห่อข้าวมาเรามาเอาข้าวมาทำกินด้วยกันแบ่งข้าวกันกินนะครับวันที่จะโดนสลายวันนั้นนะครับทางพวกผมกทมเราก็เ
ค่ะ ค่ะ อา
ป็นส่วนที่ดูแลเนาะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องดูแลพี่น้องเราที่อยู่ต่างจังหวัด
อืมๆโอ้เป็นความสวยงาม
ส่งเขากลับบ้านทำนี้ เป็นความสวยงามแล้วก็ เหลือพวกเราอยู่ที่อยู่นั้นนะครับพี่น้องที่ไปนะครับพระที่ขอเขาถอดให้เรา
โอ้ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเราเริ่ม ล้มตาย
โอ้ค่ะนี่ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วคืออันนี้คือประวัติศาสตร์ที่การเล่าของคุณทรงรักแต่มันลืมไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีทั้งความ เจ็บช้ำความโศกเศร้าเป็น ประวัติศาสตร์ที่ลืมไม่ได้แล้วก็ในนั้นมันมีความสวยงามของการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนมากมายเลยไม่ว่าจะเห็นได้จากน้ำใจ ของพี่น้องประชาชนที่เขารักกันเขามีจุดมุ่งหมายปลายทางของเขาที่ตรงกันก็คืออุดมการณ์ที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยในส่วนของทวงความยุติธรรมคืนมานั่นเองค่ะแต่นี้ต้องถามคุณทรงรักต่อว่าณอดีตจนถึงปัจจุบันมันหลายปีแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าหนึ่งในนั้นก็คือใจที่ตรงไปที่คุณทักษิณแล้วอยาก ยังคงมั่นอยู่กับท่านอยากให้เขากลับมาหรือยังไงคะ
คือตอนนี้ถ้าถามตัวผมเนาะว่า ผมมองไม่เห็นใคร
อืมอืม
นะครับผู้นำที่มาพูดยังไม่เห็นใครที่จะมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ท่านนายกทักษิณ
ค่ะ
เป็นใครก็ได้ที่ท่านนายกทักษิณเป็นคนที่กำหนดมาให้เพราะว่าจริงๆแล้ว
อืมอืม อืมอืม ค่ะ
แนวทางนโยบายเราเชื่อมั่นในตัวท่านมากนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้ต้องให้ประมวลนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนานหลายปีแล้วสำหรับแดงกทม50เขต ถ้าให้ประมวลแล้วให้ตั้งหลักแต่ตอนนี้บอกว่าสมาชิกมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วยังไงคะยังไงต่อแล้วมองแล้วอดีตจนถึงปัจจุบันจนถึงวันนี้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
คือตอนนี้นะครับว่าประชาชน หลังจากที่เกิดรัฐประหารขึ้นมานะครับ8
อืม
ปีเต็มๆนี้นะครับที่ทำรัฐประหารขึ้นมา
ค่ะ
เรามามองดูเรามาทบทวนดูนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลปัจจุบันที่บอกเราเนาะมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เขาบอกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้อง
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพของพวกเราการแสดงออกเรื่องอะไรเราจะมองเห็นว่า
อืมอืม
ตอนนี้นะครับซึ่งไม่มีใครพูดถึงประชาชนหลายคนที่ออกมาต่อสู้นะครับเจอทั้งคดีเจอทั้งอะไรบางครั้งแม้แต่ตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่
อืม อืมอืม
นักศึกษาเด็กๆออกมาร่วม
อืมค่ะ
ก็แปลว่านี่มันคือเกิดอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทุกคนมองเห็นว่า
ค่ะ
ต้องมาเรียกร้องมาต่อสู้เพื่อสิทธิและผลประโยชน์ของตัวเองนะครับคนเสื้อแดงก็มีหลาย
ค่ะ
generation ไม่ว่าจะเป็นเด็กกลางคนและรุ่นผู้ใหญ่
อืม ใช่ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ ทำงานอย่างต่อเนื่องกัน
อา ค่ะแล้วทีนี้ถ้าในส่วนของประธานกลุ่มพี่ทรงรักมองไปว่าการเตรียมแผนต่อจากนี้ไปเห็นบอกว่ามีกิจกรรมมากมายเลยเริ่มต้นที่จุดประกายเริ่มมาเจอกันละเริ่มมีความคิดที่จะจูนหากันละใช่ไหมคะต่อจากนี้เราจะทำอะไรกันต่อ
คือจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้นะครับในขณะที่เราโชคร้ายเราก็มาด้วยความโชคดี
อืม
ตอนนี้เราก็จะมีนะครับเหมือนกับตอนนี้ที่ทางเราได้มาออกรายการที่ได้มาคุยเนี่ยเราได้เอาสิ่งในใจเรามาบอกพี่น้องเสื้อแดงของเราที่อยู่ในกทมเนาะว่าตอนนี้พวกเราจะเริ่มรวมตัวกันเราจะร่วมมารวมตัวกันเพื่อที่จะต่อสู้เรียกร้องนะครับอยู่ในตามกฎหมายที่เขากำหนดนั่นแหละ
ค่ะ อา ค่ะ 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 ค่ะ
หัวใจสำคัญจริงๆคือการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรา
อืม
หนึ่งเสียงของเราคือหัวใจสำคัญ
อืม
ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้อยากให้ทุกคน ลด นะครับลดความรักความชอบความเกลียดหรือทิฏฐินะครับ
อืมอืม
เรามาช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศ
เปลี่ยนแปลงประเทศ
เรามามองดูว่าเราให้โอกาสเขามา8 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้มีอะไรดีกลายขึ้นมาว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าอะไรที่มันยากขึ้นกว่าเดิมกลายเป็นว่ากลุ่มที่เข้ามาก็คือรักษาผลประโยชน์ตัวเอง
อืม ค่ะ
ไม่ได้ รักษาผลประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงกี่ครั้งก็ตาม
อา
นายกรัฐมนตรี ที่โดนล็อกสเปคไว้
อืม
มันก็
เหมือนเดิมใช่ไหมคะทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แต่ถามว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมมองว่าตอนนี้ ทั้งสองฝ่ายเราต้องหันหน้าเข้ามาคุยกัน
ค่ะ อืมอืม
นะครับคุยกันมาตั้งกติกาเดียวกัน
อืม
เดินด้วยกัน
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงคือประชาชนที่รักประชาธิปไตยแบบพวกเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เราพร้อมที่จะเข้าสนับสนุน
อืม
ในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนที่เป็นพรรค
อืมอืม
เป็นแนวทางที่ทำถึงเรื่องของปากท้องประชาชน
อ๋อค่ะ
นะครับตัวนี้
ดีค่ะแล้วทีนี้ต้องเจาะลึกลงไปเลยว่าต่อจากนี้อย่างที่บอกมีกิจกรรมเห็นบอกไปล่องแพ
ครับ
เราเจอกันคุยกัน ทุกคนเข้ามาคุยกันด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะฉะนั้นต้องถามต่อว่ากิจกรรมต่อจากนี้ที่จะให้แดงกทม50เขตเป็นที่รู้จักแล้วต้องถามว่ามันจะต้องเป็นทิศทางในเรื่องของแนวใหม่ยังไงบ้างค่ะ
ครับก็คือตอนนี้นะครับว่าเราเริ่มตื่นตัวกัน
อืม
นะครับ ตอนนี้เราเริ่มนะครับมีหลายหลายคนหลายๆเขต
อืม
มาสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่ม
ค่ะ โอ้ค่ะ
เริ่มมองเห็นกิจกรรมเราแล้วก็อยากจะเข้ามาร่วม
ค่ะ
อยากมาดูอยากมาฟังมาแลกเปลี่ยนแนวความคิด
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็เริ่มมองแล้วก็แต่ละเขตนะครับเราก็จะมีประธานของแต่ละเขตแต่ละกลุ่ม
อ๋อ
เราก็จะมีกิจกรรมของแต่ละคนให้ทำเสนอกันเข้ามาแล้วเราก็จะมาเข้าไปร่วมกันนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่โชคดีจริงๆก็คือเราได้เข้ามาร่วมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะมีช่อง
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ทีวีของเรา นะครับที่เป็นถ่ายทอด
อา
นะครับพูดเป็นกระบอกเสียงเพื่อกระจายว่ากิจกรรมของแต่ละเขตแต่ละกลุ่มเราทำอะไรบ้างนะครับ
อื ม ค่ะค่ะ
ในแนวทางสร้างสรรค์
ก็เหมือนเราระดมความคิดกันก่อน
ครับ
แล้วแต่ที่โครงสร้างน่ะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเขาได้เข้าถึงผู้นำในแต่ละเขตยังไงแล้วก็รวมตัวกันให้เข้มแข็ง
ครับ ครับ
แล้วที่ฟังเมื่อกี้ก็คือพี่ทรงรักก็คือเน้นการต่อสู้แนวใหม่ซึ่งวางความเกลียดชังทั้งหลายแหล่ลงก่อนแล้วมาคุยกันเน้นปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน
ครับคือตอนนี้นะครับ เรื่องรักษาผลประโยชน์รักษาหน้าที่ตำแหน่งตัวเองให้ลดละลงไปก่อน
อืม อืมอืมอืม
นะครับจริงๆแล้วนะครับ ถ้าท่านนายกคนปัจจุบันเนาะ ท่านก็อยู่มา8
ค่ะ
ปีแล้วอ่ะโอกาสท่านก็นานแล้วเนาะ
อืม อืม
ลองเปลี่ยนคนอื่นเข้ามาทำบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนคนนั้นน่ะผมมองว่า ถ้าไม่อยากให้เกิดการแตกแยกตอนใหม่ๆเขาทำรัฐประหารเพื่อที่บอกว่าตอนนั้น
บ้านเมืองสงบ
มีเสื้อสองสี
จะได้สงบไง
นะครับ เพื่อจะได้
ค่ะ
สงบแต่เอาไปมาตอนนี้มันกลายเป็นว่าเขาเข้ามาร่วม
อืม
มันกลายเป็นว่าจริงๆเขาก็เหมือนกับน้ำมัน
ค่ะ
นะครับมันกลายเป็นอะไรที่มันยากขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับความลำบากของเรายากขึ้นกว่าเดิมประชาชนเกิดความเกลียดชังเราไม่เคยมียุคไหนที่ประชาชนพูดถึงนายก
ค่ะ
เรา
<chuckles> ค่ะ
ผมก็ไม่อยากจะพูดเนาะว่าพอผมพูดแค่นี้ทุกคนก็รู้ว่าเขาพูดว่ายังไงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะได้ฟังแนวทางหนึ่งของเขาเรียกว่ากลุ่ม ประวัติศาสตร์ที่เรียกตัวเองว่าแดงกทม50เขตซึ่งสตอรี่เรื่องราว หลากหลายมากๆซึ่งน่าสนใจแล้วเราก็ต้องยอมรับค่ะว่าการ ต่อสู้ที่ผ่านมามีทั้งความเศร้าการล้มหายตายจากผลกระทบมากมายจนถึงปัจจุบันหลายปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มแดงกทม50เขตเนี่ยเขาต้องการที่จะลุกฟื้นขึ้นมาในทิศทางแนวใหม่นะคะก็อยากชวนพี่น้องทุกคนเลยค่ะที่มีจิตใจเหมือนกันอยากจะพัฒนาการต่อสู้ภาคประชาชนให้เข้มแข็งต้องถามพี่ทรงรักว่าจะต้องมีกฎระเบียบไงในการเข้ามาร่วมสมัครคะ
จริงๆแล้วนะครับคนที่ เข้ามาสมัครนี้ก็คือหนึ่งนะครับก็คือเป็นคนไทย
อ่าค่ะ
นะครับ สองก็คือเป็นผู้ที่รัก
อืม
ประชาธิปไตยนะครับ
อืมอืมค่ะ
มีแนวความคิด เหมือนกัน
เหมือนกัน
เข้ามาร่วมกันนะครับ
สมัครได้ที่ไหน
สมัครได้ก็แต่ละเขตเราก็จะมีประธานเดี๋ยว
แต่ละเขต อ่า
พอต่อไปนะครับถ้ามีโอกาส
เออ ค่ะมีโอกาส
ได้มาออกนี้ก็จะเอาแกนนำแต่ละเขตมาแนะนำ
อืม อืม
แล้วก็ทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ๋อแกนนำของเขตตัวเองคือใครบ้างกลุ่มสมาชิกมีใครบ้างไปสมัครยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ อาอา
กิจกรรมที่เขาจะต้องทำมีอะไรบ้างทำกันยังไงไปอะไรยังไงแนวทางเราไปยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงสำหรับการที่เรา
อา ค่ะ อา ค่ะ
จะ อะไรเลือกผู้แทนของเรา
ใช่
ผู้แทนที่เรามองว่าเขาเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ อืม อืม
นะครับทำให้หลายๆอย่างเราดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะก็คือเราจะเริ่มปูทางแบบนี้ให้ใส่อาวุธทางปัญญาแล้วก็รวมกันเป็นหนึ่งในการที่จะเฟ้นหาผู้นำ
ครับ
ที่ดีของเราให้เกิดขึ้นโดยผ่านแดงกทม50เขตนี่แหละนะคะแต่ถ้าเกิดถาม
ครับ
ต่อไปอ่ะคำว่าแดงไม่มีได้ไหม
ครับ ก็จริงๆแล้วคำว่าแดงเนี่ยถึงผมวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อสีแดง
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าจริงๆใจผมแดง
อืมอืม
คำว่าแดงเนี่ยก็คือมันจริงๆอ่ะมันคือ สีแดงหมายถึงชาติ
ค่ะ
ชาตินี่ก็คือประชาชนมาล้อมรวมกันถึงเกิดเป็นชาติไทยได้ประเทศไทยได้เนี่ย
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
ก็คือสีแดงนี่แหละครับสีแดงเพราะฉะนั้นถามว่าไม่มีแดงได้ไหมได้จะเรียกเรายังไงก็ได้แต่ว่าแนวความคิดเรื่องของการ
ค่ะ อืม
รักความถูกต้อง
อืม
นะครับในด้านประชาธิปไตยในต่างๆไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องที่เรา
ค่ะ
มันอยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือดแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ที่มั่นคงที่จุดกำเนิดมาจากคำว่าแดงคนเสื้อแดงนะคะทีนี้ให้พี่ทรงรักเล่าถึงบรรยากาศของการไปล่องแพวันนั้นหน่อยสิคะเป็นยังไง
ครับ ครับ แดงครับ ครับ โอ้บรรยากาศการไปล่องแพวันนั้นสนุกมากนะครับพี่น้องที่เราเข้ามาเนี่ยเพราะต้องบอกว่าเราอั้นมากเลยเนาะ
ค่ะ อ่าอ่า
ตอนแรกผมก็ พะวงจริงๆแล้ว
ค่ะ
เราหลายหลายคนก็พยายามมองว่าจริงๆเราตั้งเป้าไว้เราจะพาคนไปล่องแพกัน
อืมอืม
สัก300คนนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีคนสมัครอยากจะมาเยอะมากนะครับ
อืมอืม
ด้วย หลายๆอย่าง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรา ยังไม่สามารถที่จะทำได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าเป็นหลายๆคนก็ยังถามอันนี้ก็ดีที่ คุณรัชนีถามว่าในส่วนของแดงกทม50เขตเนี่ยที่เราไปล่องแพเนี่ย
อืม
ทุกคนเราไม่ได้ไปโดยที่เรามีงบมาจากใครเนาะมาต้องขอบคุณกับพี่น้องเสื้อแดงทุกคนที่ไปทุกคนก็คือเสียตังค์ไป
ค่ะ โอ
เสียคน้ละ30 บาท300 บาท
300 บาทอืม
เงิน300 บาทนี่จริงๆแล้วถ้าเราบริหารเราจัดการดีๆเนาะ
อืม
เราก็สามารถ ไปสนุกกันได้นะครับหลายๆคนตั้งคำถามผมว่าเอ๊ะ300
ค่ะ
บาทจัดได้ยังไงเราจัดได้นะครับเราได้รับ
อืม
ความเอื้อเฟื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นแพเขาก็ลดพิเศษให้ไม่ว่าจะเป็น้เรื่องของอาหารไม่ว่าเป็นเรื่องของ
ค่ะ โอ
มีบางคนบ้างที่พวกเราคณะกรรมการเราก็สละเงินของกันที่พวกเรามีอยู่ออกเข้า
ค่ะอืม ก็คือคนมีมากก็ช่ว่ยอา
มาช วยมากใช่ครับนั่นแหละคือพวกเราต้องการเพราะว่ามันเป็นการฉลองครบที่พวกเรารวมตัวกันมาได้ถึง12
ค่ะ เออ
ปี
12 ปีแล้วโอ
12 ปีจ้ริงๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะรวมตัวกันมามากกว่า12 ปีแต่แดงกทม50
ค่ะ
เขตที่เลิกร่วมก็คือจริงๆแล้วผมเป็นประธานมานี่มาจากการเลือกตั้ง
อืม อืมค่ะ
นะครับเราเอาแกนนำของแต่
ละเขตเหรอคะอืมอืม
ละเขต มาโหวตแล้วก็เลือกตั้ง ประธานเลือกรองประธาน
อืม อืมอืมอืม
ของกทม50 เขตนะครับผมก็
อืม
เป็นประธาน ของกทม50เขต
แล้วเป็นมายาวด้วยนะคะ
เป็นมายาวมากซึ่งการเราเพราะว่ากลุ่มพวกเราเนี่ยกิจกรรมต่างๆเราทำงานร่วมกันมาตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้าตีให้มองเป็นอนาคตอันใกล้ที่เราหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีและจุดประกายที่เราเริ่มไปเจอกันที่ล่องแพแล้วนโยบายต่อจากนี้ที่พูดคุยกับพี่ทรงรักมาว่าเราอยากจะเดินในแนวใหม่ที่เน้นพี่น้องประชาชนเรื่องปากท้องเราจะต้องมีกิจกรรมดีๆในส่วนนี้เข้ามาเสริมด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็กิจกรรม
ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของอาชีพนะครับเรื่องของอะไรคือจริงๆแล้วอ่ะพี่น้องเราหลายๆคนนะครับ
อืม อืม
ก็ได้มาช่วยเหลือกันโดยการแนะนำ
อืม
เรื่องของอาชีพบ้างแนะนำเรื่องของหลายๆอย่างเรื่องของสื่อเรื่องของการวิธีการที่เราจะสื่อเราจะประชาสัมพันธ์หรือกิจกรรมต่างๆหรืออะไรต่างๆอะไรที่ดีนะพวกเราทุกคนก็เอาเข้ามาร่วมกัน
ค่ะ อา ค่ะ อืม จะมาร่วมกันเพราะว่าแต่ละคนเนาะอย่างที่บอกอะมีศักยภาพหมดแหละแต่ว่าได้ดึงศักยภาพของแต่ละคนของพี่น้องเราออกมายังไงเพราะทุกคนจะบอกนะคะว่าเขาพร้อมเขาเต็มใจที่จะมาร่วมเพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ชมคะน่าสนใจมากค่ะกลุ่มแดงกทม50เขตซึ่งวันนี้รัชนีต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาพูดคุยกับท่านนะคะซึ่งเราก็เห็นกิจกรรมน่าสนใจที่เราติดตามมานานแล้วแม้แต่ร่วมไปเห็นพี่น้องประชาชนในการออกมาเคลื่อนไหวแล้วเราก็มองเป็นว่าการจะเดินหน้าด้วยความเขาเรียกว่ามั่นคงแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมันต้องอยู่ที่ผู้นำนะคะสำคัญมากๆค่ะจากการที่เราเห็นนะคะไม่ต้องบอกว่าผู้นำที่ไหนดีไม่ดีแต่ว่าเราต้องมาตั้งหลักแล้วเดินหน้าต่อไปต่อสู้อย่างที่คุณ
นะครับ ครับ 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 ครับ
ทรงรักบอกว่าพลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นแต่ถามว่าพลังที่สามารถครอบคลุมได้ทุกอย่างมันต้อง เขาเรียกว่าการเมืองสังคมแล้วก็เศรษฐกิจมันต้องไปด้วยกันค่ะโดยเฉพาะทุกอย่างต้องฟังเสียงประชาชนแล้วท่านผู้ชมจะได้พบกันใหม่กับพวกเราในสื่อโซเชียลแบบนี้นะคะแล้วเราจะมาพูดคุยติดตามกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไตย แต่สิ่งที่ได้คือกระสุนปืน ถูกจับตีตราว่าก่อการร้ายตกที่ล้มตายยังทนกล้ำกลืน เมื่อประเทศไทยยังคงทะมึน เพราะฆาตกรที่เขาสังหาร ประชาชน หวังสั่งปลองดองบนความแตกแยก สังคมไทยแตกแล้วใครสับสน ใครโยนความผิดให้ประชาชน ว่าเป็นดังโจรปล้นบ้านเผาเมือง แล้วใครเล่าใครทำร้ายใครก่อนแล้วใครเล่าใครที่คอยสร้างเรื่อง